แล้วมีอีกหนึ่งงานวันพรุ่งนี้ครับท่านผู้ชมฮะจะชวนทุกท่าน ไปฟังเทศน์ที่ห้าง
เดี๋ยว ปกติเราฟังเทศน์กันในวัดคุณเป้
วันอาทิตย์ปกติเราบอกวันอาทิตย์ไปชวนกันเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมแต่ที่ผมจะชวนไป
อืม เสร็จ
เผื่อหิวไงจะได้ไปกินสุกี้
อ่า ฟังเทศน์เสร็จกินข้าวได้เลย
กินอะไรนะฮะ
ไม่ต้องเข้าห้าง
ไปเลย
เข้าไปเลยทีเดียว
ดูหนังต่อก็ได้ไปโรงหนังเลย
อ่า วันเดียวครบจบ
จบเลย
ทุกโปรแกรมค่ะ
ไปกันทั้งครอบครัวท่านผู้ชมวันพรุ่งนี้นะครับอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม งานนี้ครับมหกรรมเทศนาธรรมมีเทศมีทอล์กคืองานนี้เนี่ยรวมพระนักเทศระดับประเทศมาอยู่บนเวทีเดียวโอ้โห
อ
น่าสนุกมากื ได้ทำได้ประโยชน์ได้สนุกนะครับท่านผู้ชมฮะ
ม ค่ะ
จัดกันที่แจ้งวัฒนะฮอลล์นะฮะศูนย์การค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะประตูเนี่ยเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าและท่านผู้ชมฮะงานนี้เนี่ยไม่ต้องไปซื้อตั๋วซื้อบัตรเลยเพราะว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับทุกท่านครับย้ำกันอีกทีวันอาทิตย์นะปกติผมต้องบอกว่าอาทิตย์เข้าวัด
ค่ะ อืม
แต่ขออนุญาตนะฮะอาทิตย์นี้ไปห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะก่อนแล้วกัน
ค่ะ
อืม
อ่า ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เป็นฮอลล์เป็นฮอลล์อยู่ข้างบนนะครับเป็นฮอลล์ใหญ่เลย
ที่ไหนนะคะฮอลล์อืม ค่ะ
นะฮะแล้วประตูเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเลยนะฮะย้ำอีกทีว่าไปเข้าชมฟรีอ่ะดูรายละเอียดสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้ที่หน้าจอเลยนะฮะมีเทศมีทอล์กปีที่สิบแล้วนะครับ